วินาทีหนีตายของพี่หนุ่มกรรชัย คิดคำสั่งลา ถ้าชีวิตนี้พ่อไม่อยู่แล้วจะกลับไปบอกลูกยังไงดีให้ดูแลตัวเอง ไปกอดลูกยังไงดี สักวันหนึ่งจะได้เจอหน้าน้องมายูไหม
ตายไปนี่จะได้เจอลูกไหมจะได้เจอมายูไหมคิดอย่างเงี้ย
แต่ละคนก็คิดถึงลูกเลยอ่ะ
เออจะจะเจอมายูไหม
หลังจากเจอประสบการณ์เฉียดชีวิตที่ไม่มีวันลืมกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขณะกำลังจัดรายการโหนกระแส
ตอนนี้ตึกที่ช่องสามสั่นอย่างนี้เลยนะฮะระหว่างนี้สั่นแรงสั่นแรงสั่นแรง
ส่วนคนที่ถามว่าพี่หนุ่มไม่ห่วงแขกรับเชิญเลย นั่นก็เป็นเพราะว่ามีคนตะโกนเข้ามาว่าให้รีบวิ่งไปที่บันไดหนีไฟ อังคารจะถล่มแล้ว พอพูดคำนี้ขึ้นมาปุ๊บ ก็คือแขกรับเชิญได้ยินกันหมด ทุกคนไม่จำเป็นต้องหันไปบอกใคร วินาทีนั้นต้องไปกันแล้ว แต่ด้วยความที่ทุกคนกำลังอึนกับเหตุการณ์อยู่ เขาก็ยังงงๆกับเหตุการณ์ บางคนยังไม่ได้ลุก บางคนจะเข้าใต้โต๊ะ มันสับสนกันหมด แถมขณะที่พี่หนุ่มกำลังรีบวิ่งหนีจากชั้นเก้าก็ยังรู้สึกปวดขา โดยได้เปิดเผยในรายการตีข่าวใส่ไข่ถึงความรู้สึกที่ตอนกำลังวิ่งหนีสุดชีวิต ถึงจะวิ่งลงมาเหนื่อยแค่ไหน แต่ก็มีความคิดอยู่ในใจ สิ่งแรกที่คิดถึงมากที่สุด แวบแรกที่นึกถึง นั่นก็คือการบอกลาลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องมายูยังไงดี หากต่อไปตนไม่สามารถเอาชีวิตรอดกลับไปได้แล้ว ความรู้สึกตอนนั้นของพี่หนุ่มวินาทีที่วิ่งหนีลงมา ก็มีความรู้สึกเหนื่อย คิดว่าวิ่งมาไกลแล้ว แต่ก็ยังอยู่ที่ชั้นหกอยู่เลย แต่ก็คิดไปด้วยว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้ว สิ่งเดียวที่นึกถึงนั่นก็คือน้องมายูว่าจะได้เจอหน้าลูกไหม จะได้เจอน้องมายูหรือเปล่า ถึงขนาดที่ว่าโลกหลังความตาย มันมีผีมีวิญญาณจริงไหม ถ้าเกิดว่าเราไปหาลูกเราในตอนที่ตายไปแล้ว เราจะทำยังไงให้เขาเห็นเรา เราจะเข้าไปกอดเขายังไงดี มันเสี้ยววินาทีที่คิดแบบนั้นอย่างเดียว
เฮ้ยมันโลกโลกหลังความตายมันมันมันมีผีมีวิญญาณจริงไหมถ้าเกิดเราไปหาลูกเราเนี่ยทั้งที่เราตายไปแล้วเราจะทำยังไงให้เขาเห็นเราหรือเราจะเข้าไปกอดเขายังไงดีวะ
พี่มีแบบเสี้ยววินา
ระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่ก็คิดแบบนี้มาตลอดทาง คิดอย่างเดียวว่าจะไปหายังไงดี เดี๋ยวจะถล่ม เดี๋ยวจะทับแล้ว จะอยู่ตรงไหนดี ร่างออกไปแล้ว จะไปอยู่กับมายูยังไง จะไปกอดลูกยังไงดี ไปบอกลูกว่าพ่อไม่อยู่แล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆ จะต้องพูดยังไง
ร่างกูออกไปเนี่ยกูจะไปอยู่กับมายูยังไงจะไปไปกอดลูกยังไงจะบอกลูกไงดีว่าพ่อไม่อยู่แล้วนะดูแลตัวเองจะพูดยังไงดีอะไรเงี้ยคิดตลอดเวลานะตอนนั้น
คิดอยู่ตลอดทางนะเวลานั้น ตอนนั้นโทรศัพท์ก็โทรไม่ได้ ทุกอย่างล่มหมด หัวอกของคนเป็นพ่อแม่เข้าใจกันดี นี่จะเป็นของล้ำค่ามากที่สุดที่หาจากไหนมาแทนไม่ได้แล้ว โดยไม่จำเป็นที่ต้องพูดเยอะ แต่ให้ภาพมันฟ้องกับการกระทำของพ่อหนุ่มที่ไม่ค่อยโชว์ความน่ารักพ่อลูกออกสื่อ แต่ก็รับรู้ได้เลยว่านี่คือสิ่งแรกที่พ่อจะนึกถึง นาทีนั้นก็คือคิดถึงแต่ลูกก่อน ถึงจะไม่ได้บอกรักกันตามตรง แต่ก็แสดงออกให้เห็นถึงการกระทำ เป็นบ้านที่ support กันดีมากๆ ถึงจะห่วงมากแค่ไหนแต่เชื่อว่าต้องปลอดภัยดีแน่ๆ แถมปัจจุบันน้องมายูก็กำลังน่ารักในวัยสิบขวบ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในช่วงวัยกำลังโต เริ่มมีรอยยิ้มแปลกใหม่ออกมาให้ได้เห็นบ่อยยิ่งขึ้นเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ ฉายแววอนาคตในวงการบันเทิงไม่ไกลเกินเอื้อม ที่มีทั้งความสวยน่ารักสมวัย มีออร่าไม่เบา ความสวยเฉิดฉาย เรียกได้ว่าสวยได้แม่มาเต็ม